ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ได้มาพบปะเจอ เฮ้
โอ้
ย
โหเจอหน้าก็เคืองกันเลย
มาเจอเคยค้อนฝับเลยครับ
ไอ้ลาตองทำให้ดีนะมึง
เอ็ดรับรางวัล
ไม่ยังไม่เข้าข้างเลยปะเถอะ
มึงทำลูกกูย่อยยับไอ้แม่ทัพเรือไทย กูยืนสะท้อนแอบค้อนให้แต่ว่าในใจกูด่า มึงทำกับลูกกาวิน จนหมดสิ้นสูญเสีย เอาลูกกูไปเป็นเมีย มึงทำให้เสียงคุณค่า มึงเอาลูกสาวกูไปเสวย กี่ปีว่าไม่เคย ขมา
โอ้โห
ยังเสียดายค่าสินสอดอีก
สงสัยจะเคืองอะเด นะ
เฮ้ย
ตาแปด ปากแดงแป๊ดเลย
เมื่อทับต่อทับ มาสมทบ
ใช่
ส่งสายตาเมื่อมาประสบ เราอยากจะรุก จะสู้
ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับผมที่มีรางวัลน้ำใจ ให้กับนางเอกดอกดิน เห็นสวยเลยแซวไว้ก่อน
แม่เจ้าพ่อตา
ว่าไงวะไอ้ลาตองมึงเตรียมพร้อมเลย
เมื่อทับต่อทับ มาสมทบ ส่งสายตา เมื่อมาประสบ เรานี้อยากรบขอทา สิบนิ้วพนมเผยก้มลงกราบสวัสดีครับ พ่อตา
เปิดเอ็กซิสรับเพชรด้วย
เพิ่มด้วยลาตอง
นานๆเจอแม่ยายสวยจังเลยนะแกเนี่ย
ไอ้บ้าชิบหาย
10 นิ้วของข้าพเจ้าผู้คนเรืองชัย
มีงอนมีงอน
ขอคารวะท่านพ่อตาราตองอีกครั้ง
เฮ้ย เอามือกองไว้ตรงนั้นเลยเว้ย เลิกชัยที่กูราตองมาในวันนี้ กูราตองต้องการมาตัดหัวมึงไอ้เลิกชัย
เอาจริงเหรือท่านพ่อตา
จริงสิวะ
ถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลย
เข้ามาสิวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ลูกสาวกูน่ะเป็นไงบ้างสบายดีไหมวะ
โอ้โห สวย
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 สวยสิวะ
ก็สวยดิวะ
เฮ้ย มึงไม่เกี่ยวไม่ต้องพูด
กูไม่ได้เป็นใบ้นี่ไม่ให้กูพูด
ท่านพ่อตาราตอง
ทำไม
ท่านก็แก่มากแล้วแต่ยังมีวาจาสามหาวที่มาพูดจาดูถูกเราผู้คนเรืองชัย เอาสิท่านพ่อตาวันนี้ถ้ามีท่านพ่อตาก็ต้องไม่มีเราผู้คนเรืองชัยถ้ามีเราผู้คนเรืองชัยก็ต้องไม่มีท่านพ่อตาราตอง
เข้ามาด้วย
เข้าไป ไม่ต้องห่วง ลูกสาวท่านสบายมาก
โอ้ยแป๊บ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 สวยสวยสวย
ไป ไป
สวยดิวะ
เฮ้ย มึงไม่เกี่ยวสวยสวยอยู่ได้อะไรสวยวะ
คนดูสวย
คนไหนวะกูเห็นมีแต่แก่ๆ
หายนี่ปากหมาซะแล้ว เดี๋ยวออกจากวัดไม่ได้มึงเนี่ยไอ้นี่
มันจะกูราตอง
มันเป็นมุก
อ๋อ
ถ้าเขาเรียกว่าแกก็แกแบบมะพร้าวยิ่งแกยิ่งมันถ้ามึงปากดีนะถ้าปากเก่งกูขอฟันปากก็แพ้แล้ววะ
เอาสิครับเอาเข้ามาเลย
แล้วมีลูกด้วยกันหรือยังวะ
โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บสวยสวยสวยดิวะก็สวยดิสวยสวย
สวย สวย
เฮ้ยโอ้โหอะไรสวยวะ
ดอกดินสวยสวย
บ้าบ้า
ไอเพียโทรมาสั่งให้บาสซื้อแป้งไก่นี่กูกินบ้าง
ท่านตาราตอง หากแม้ว่าในวันนี้ถ้าท่านแน่จริงแล้วก็ท่านเข้ามาเลยวันนี้เราจะได้รู้กัน ว่าเราทั้งสองคนใครมันแน่กว่ากัน
เฮ้ยกูก็แน่เหมือนกันเว้ยเฮ้ย
เข้ามา มีลูกด้วยกันสองคนโอ้โหหน้าเหมือนพ่อตาเปรียบเลย
โอ้
ไป
เฮ้ยไอ้ลาตอง นี่มึงเล่นอะไรอยู่เนี่ย มึงมัวแต่คุยกันคิดถึงกันมากไงฮะ ไอ้นี่ ฟังไอ้พ่อตาลูกเคยหัวอกกูเอ่ยแทบคลั่ง ทำมึงคิดขัด คำสั่งกูนี้จะฟัง มึงทั้งสอง
เพราะกูชังไอ้เลิงชัยกูเกลียดไอ้ชายเจ้าชู้ มึงแย่งรักจากกูฟังเสียงหู ดังกอง
ถ้ามึงไม่ฆ่าไอ้เริงชัยกูเอามึงตายนะไอ้ตรง
ไม่กล้าฟาบา
ฆ่ามัน
เข้ามา
เขาจะฆ่ากันตายแล้วข้างนอกเข้ามาเร็วเก้าอี้นั่งฟรีแล้วเร็วเข้ามา ฟรีแล้วฟรีแล้วเก้าอี้นั่งฟรีเข้ามาแล้วเขาจะฆ่ากันตายแล้ว
ตอนนี้คณะกรรมการครับเจ้าภาพบอกให้นั่งฟรีนะครับ
โอ้
เฮ้ยไม่เข้า
เฮ้ย
นั่งได้เลยครับ
เว้ย
ไม่เข้า
พี่น้อง
ยังเหนียวยังเหนียว
ยังเหนียวเหมือนเดิม
ยังเหนียวเหมือนเดิม
แน่นอน
เหนียวเว้ย
อันเหนียวอย่างนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยลาทง
หนีไปแล้ว
เอาเฮ้ย
โอ้
พระบิดาเอาไงอ่ะ
มีอีกหรือเปล่า
พ่อจัดการเองเลยดีกว่าลูก
เข้ามาเลยครับไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งนะครับแบ่งกัน
พระบิดาเอาเองเลยเหรอ
ครับนั่งฟรีนะครับ
เดี๋ยวมึงเจอพ่อกู พระบิดาจริงจังมาดิ
ไม่เข้าเว้ยมีดมึงคมเว้
โอ้โห เหนียวเลย
ย
เอ้า
เอาไปใช่แล้ว
พระบิดาเดี๋ยว เฮ้ยมึงไม่ต้องกลัวโยนกูไม่ต้องกลัวเลย
เอาตรงไหนว่างนั่งได้เลยครับ
มึงแน่มากเหรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ของเยอะจริง
ใส่ไอ้แค่เข้ามีดแล้ว
มา เข้ามา เฮ้ยฆ่ามัน
ไปเข้ามา
อ๋อ
อ้าว